ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກກັບມາແຕ່ເກົາຫຼີໄດ້ສອງສາມອາທິດແລ້ວກໍວຸ່ນວາຍເລີຍບັດນີ້ ຈັກຊິໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ไสเนาะ ພໍດີວ່າເຫັນຕາມເພຈເພິ່ນລົງຢູ່ເຟສ ຢູ່ເຟສເດ້ ກໍເລີຍມາສະໝັກໄດ້ບໍລິສັດນີ້ ໄດ້ມາເຮັດວຽກຢູ່ບໍລິສັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ລົດ ອ່າ ຕຸກໆນະ ກອກກອກມູຟໄຟຟ້າ ກໍໄດ້ມາເລີ່ມງານສອງສາມມື້ແລ້ວ ຕອນນີ້ພັກທ່ຽງກໍກຳລັງຊິໄປກິນເຂົ້າທ່ຽງກັບ ອັນນ່າ ໝູ່ເພື່ອນຮ່ວມງານນຳກັນ ຢູ່ແຖວເຕ້ສອງ ມາຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເດີ້ ຄົນເດີ້ ເພື່ອນໆເດີ້ ພັກທ່ຽງກັນແລ້ວຊິໄປກິນເຂົ້າສວຍ ໄປ ໄປກິນຢູ່ໄສ ກິນເຂົ້າສວຍຢູ່ໄສ
เอาเอาลาบบอกคนน่ะว่าเอาลาบอยู่ใกล้นี่บอก
ເອົ້າ
ย่างไปก็ได้
ก็ไงจังแล้วแยกวงไม่ได้คอยกับเจ้าตัวเนี่ย
ຂ້ອຍ ຂ້ອຍຊວນໄປຮ້ານນີ້ບໍ່ໄປວະ ຮ້ານ ຮ້ານໝູ່ຂ້ອຍຢູ່ສາມແຍກປາກປາສັກນີ້ ນະ
เด้ไปละ
ດົງປາສັກນີ້ນະ ບ່ອນ
อันเข้ารับหน้าแล้วพ่อ
ໄຟແດງແລ້ວກໍລ້ຽວຊ້າຍໄປ
นี่เนี่ยที่เขา
ปากประสัก
ເອີ ແລ້ວວ່າມີ ມີຄົບ ເຂົ້າລາດໜ້າ ເຂົ້າເຝີ ຫຍັງ ເຂົ້າປຽກ ອາຫານຕາມສັ່ງນີ້ນະ
เออ อิ่มแล้วมา
ໄປເນາະ ໄປຮ້ານນີ້ເນາະ ຫຼືວ່າໄປໄປ ເອົາວ່າຍ່າງໄປກໍໄດ້ ຢູ່ໃກ້ໆແຖວນີ້ ທຳອິດວ່າຊິໄປກິນຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ຮ້ານອັນນ່າ ສາມແຍກປາກປາສັກ ເອີ ດົງປາສັກພຸ້ນ ບໍ່ໄປກໍຢ່າ ກິນແຖວໃກ້ໆນີ້ກໍໄດ້ ຍ່າງໄປນີ້ ຖະໜົນອາຊຽນ ພໍດີໃຫ້ຊົມບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ຖະໜົນອາຊຽນ ເຂດນີ້ເປັນໄຊນາທາວເບິດລະ ມີແຕ່ຄົນຈີນແຫຼະເນາະ ເຂດນີ້ໄປຮອດພຸ້ນແຫຼະ ຮອດຊັງຈຽງ ນີ້ເດ້ ກອກກອກມູຟກັບລົດຕຸກໄຟຟ້າສີສົ້ມນີ້ເດ້ ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນແລ້ວໄປເຈີກັນຢູ່ຮ້ານເລີຍ ກິນເຂົ້າສວຍ ຊິ່ງຢູ່ນານເຄື່ອງ ເອົາ ມາຮອດຮ້ານແລ້ວເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຮ້ານເຝີເຂົ້າປຽກ ມີລາບງົວ ລາບເປັດ ລາບໝູ ທີມງານກໍຢູ່ໃນພຸ້ນລະ ສະບາຍດີ ມາຮອດຮ້ານລະ ໂອ້ ບັນຍາກາດດີເດ້ຮ້ານນີ້
ผมนี่ผมเคยเคยมานะรู้รู้ตัวผมมัน
มันตอบว่าเขาไปโยธาส่งอะไร
ไปเพื่อนมาถ้ามามากิน
มันมักจะไปกินอยู่ส่วนนั้นมันต้องทำของนั้น
โอ้มันซูซีนะซูซีเออบ่มัก
ลาบ
ให้รักไว้ให้รัก มีมี
กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะพี่น้อง ตอน ตอนกินก็บ่ได้ถ่ายดอก มันคา คากินข้าวอยู่ กิน อ่า มื้อนี้กินลาบเนาะ ลาบแล้วก็แกงลาบ
ตอนนี้ก็เรื่องเมานี่ผมบ่ธรรมดาผมก็ฟังเสียง
แล้วก็แกงเพี้ย แกงเครื่องใน
สร้าง
เกลี้ยงตับ
ติ๊กต็อกมาคุณนะ
หมดแล้วเขาอย่างเดียว
อ่ะเรียบร้อยแล้วก็ย่างกลับไปเข้าเวียกคือเก่าเนาะ มาฮอดอ่าเซฟโรเล็กพี่น้อง ร้านขายรถใหญ่เซฟโรเล็ก เซฟโรเล็กนี่เป็นเป็นรถของอิหยังวะของอเมริกาบ่บ่แน่ใจเนาะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่ ศูนย์บริการขายเซฟโรเล็กอยู่ที่ถนนเต้สอง อ๋อเพิ่นกำลังถ่ายอัน พี อาร์ แบบสาวเออสาวแบบอยู่เทิงรถพุ่นน่ะ สาวโปรโมเตอร์ นั่นนั่น <laughs> สนใจแล้วได้กันเห็นนะกันเห็นแบบนี้เลยสนใจแล้วได้ อยู่บรรยากาศบ้านเฮาแบบมันสบายสบายพี่น้องโอ้ยชิลๆคันเทียบใส่กับตอนอยู่เกาหลีแล้วต่างกันหลายเนาะไปไสก็ยากอยู่บ้านเพิ่นได้อยู่แต่สวนแต่นาแล้วกันไปพุ่นก็ไปเฮ็ดเวียกสวนก็ได้ มาบ้านเฮาสิไปเลาะไปเที่ยวไสก็ได้ ขอเพียงแต่ว่าเออเจ้ามีเงินบ่ยากอย่างเดียว มีเงินน้อยหั้นแหละตอนนี้อยู่ที่ถนนอาเซียนทางปั๊มน้ำมันน่ะนะปตทที่นี่ถ่ายสาวโปรโมเตอร์ได้อยู่รถเนี่ยโอ้ยฮักดำพุ่นเนาะ
ยังมือน้ำเหรอ
บ่ถึกใจปานใด
มัก
ยัง
ขาวๆอวบๆ
คือน้ำเหรอ
ไม่ไม่เลย
น้ำกินวะ
พิเศษเลย
น้ำกินเราไปกินอยู่ห้องการก็ได้
ไปถือจอกขาวบ่ขาวเว้ย
เออข้อยเอาตุกมาแต่เรือนบ่ได้เราเอาเราเอาตุกน้ำดื่มมา
อืม
แล้วไปให้เอา
บอกได้ว่าบ่ถูกเกี่ยว
เขาเขาไปซื้อตุกน้ำดื่มมันหัวเสือตุกกลางตัวนั้นนะไว้ให้เอา กินร่วมจอกกันโอ้ยหลายคนเนาะคนสี่ห้าร้อยเป็นร้อย
โอ้
บ่ไหวดอก
ดกบ่ได้ดก
อ่ะครับเข้าเวียกเข้างานคือเก่าพี่น้องอ่าพบกันใหม่เนาะคลิปต่อไปอันนี้ก็เข้าเวียกเข้างานก่อนบางคนก็จมกินไปกินข้าวป้าคือแพงแท้ว่าซั่นเด้หมดหลายเติบเนาะหมดหลายแสนไปหกคนก็ฝากกดติดตามช่อง Koy Vlog ให้ด้วยพี่น้องใครได้เข้ามารับชมก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยบ๊ายบาย
รถ
เอ่อเพื่อรถติด
จะไฟแดงไงอืม
สิบสองนาทีฮอดเด้อนี่โอเค ลักษณะนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าก็จะตอบก่อนอ่ามันจะเป็น
ອັນນີ້ຂ້ອຍບັນທຶກວິດີໂອໄວ້ ອັນນ່າ ເບິ່ງວິທີເຈົ້າສອນ
อืม โอเค
ກຳລັງຊິອອກໄປຮັບລູກຄ້າເດີ້ ນີ້ເດີ້
เจ้าเออเขาจะเขาจะต่อแล้วเจ้าฮะกับปุ๊บ เข้านี่ปุ๊บอ่าแล้วเข้ามาตัวนี้ปุ๊บคือจังค่อยว่าละหลักอ่ะนี่
ຈຸດເຮົາຢູ່
ตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวขวา
เออ โอ้ไปเลยนะรถตัวนี้ก็จะปั่นก็อยู่ได้คันนี้ก็ได้
ອ່າ ເລີ່ມອອກລົດແລ້ວບັດນີ້ ຫຼັງຈາກແຊັດ confirm ກັບລູກຄ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍອອກໄປຮັບລູກຄ້າເນາະ
แม่นแล้ว
ໄປ.